สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อน
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวก่อนนะคะ แม่ชื่ออะไร แม่บอกชื่อกับผู้ชม
ชื่อสุนันท์
อายุเท่าไหร่ครับคุณแม่
อายุเท่าไหร่
แปดสิบหก
โอ้แปดสิบหก
แป
แล้วก็
ด
แปด แป
แปด
ด
สิบ
สิบ
หก
หก
โอ้โหแปดสิบหก
แปดสิบหก ก็ยังโอเคอยู่ค่ะโอเคมาก
ครับ ครับ โอเค
ทีนี้แม่ทุกวันแม่มีอาการก็คือหูไม่ค่อยได้ยินค่ะ หูข้างนี้ใช่ไหมแม่ไม่ค่อยได้ยิน เออ
มัน
ไม่ค่อยได้ยิน
โอเคหลังจากที่ได้ทำกิจพยากรณ์ภายในไม่ถึงสิบนาที นี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าอยาก เห็นการอัศจรรย์รู้สึกยังไง
รู้สึก
อ่ะ
รู้สึกว่าอัศจรรย์ไหม พระเจ้ารักษาแบบหายเร็วอย่างอัศจรรย์ไหม อัศจรรย์ใจไหม อัศจรรย์ใจไหม การหาย การหายดีของหูอะแม่ อัศจรรย์ อ่า แม่พูดเลยคำว่าอัศจรรย์
อัศจรรย์
เนี่ย นี่ค่ะ แม่ฟังโดยหูข้างนี้อะค่ะ
อัศจรรย์
อัศจรรย์
อ๋อ
ให้พระเจ้ารักษาให้
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
อัศจรรย์ขอบคุณพระเจ้า
นี่คือการอัศจรรย์ แล้วไม่ต้องเสียตังค์ด้วยใช่ไหมครับ
คุณพระเจ้า
<laughs> เดี๋ยวขอถามอาจารย์โป่งหน่อยว่า ครับ
แล้ว แล้ว แล้วแม่รู้สึกยังไง ข้างในแม่รู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
อ้าว <laughs> ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ดีใจมากเลยไหม มากเลยที่ปัญหาในการฟังมันจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ใช่ไหม มันจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ต่อไปฟังอะไรก็จะชัดเจนขึ้น ขอบคุณพระเจ้า ค่ะ
อยากบอกอะไรพระองค์มั่ง อยากขอบคุณอะไรหรืออยาก อะไรมั่งครับ
อยากจะพูดอะไรกับพระเจ้าบ้างไหม
ไม่รู้จะพูดอะไร
พูดขอบคุณ พูดขอบคุณ พูดขอบคุณ
ก็ดีใจ
อ่า
ไง
ก็ดีใจไง อ่ะ พูดขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะ
อ่า อาเมน อาเม
อาเม
น
นนะ
ครับก็
ได้ยินทุก แทบทุกคำเลยอะค่ะ
ขอเดี๋ยวขอสอบถามอาจารย์ป่งนิดนึงว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือคุณแม่มันไม่ได้ยินเลยใช่ไหมในการสื่อสารหรือว่า
ก่อนหน้านี้ก็คือ ถ้าเราจะคุยกับเขาให้ได้ยินต้องมานั่งข้าง
อืม
ข้างที่หูดี ค่ะ แต่ถ้าเรานั่งผิดข้าง
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่ ไม่ตอบสนอง
อ๋อแต่ได้รับการบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่งข้างๆเหมือนคุย กับคนปกติเลยใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า อ๋อ สภาวะปกติดั้งเดิมที่สมัยเขาสาวๆอะค่ะ เริ่มกลับคืนมา ใช่ไหมแม่ หูเป็นสาวขึ้นไหม <laughs> เพราะว่า เอ่อ หูเป็นสาวก็คือหูไม่ตึง <chuckles> ใช่ไหมคะ ค่ะ
โอเคขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ ที่ทำการอัศจรรย์ให้กับครอบครัวโป่งในวันนี้นะคะ แล้วก็
ปกติอะ คุยพูดครั้งเดียวแม่ไม่ได้ยินใช่ไหม
อ่า
ลูกโป่งต้องมานั่งคุยกับแม่ข้างเดียว
อ่า ยืนยัน แม่ยืนยันค่ะ ว่าต้อง <chuckles> ต้องมานั่งคุยข้างที่หูดี เขาถึงจะได้ยินตามปกตินะคะ แต่วันนี้ เป็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าจริงๆค่ะ ที่แม่พูดว่า ถึงแม้โป่งจะนั่งคุยกับเขาที่ข้างนี้ ก็การได้ยินก็ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณอาจารย์ป่งและก็คุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ